สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้องมาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาแนะนำอีกคันหนึ่งครับผมเอ่อพอดี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งรถเพิ่นเพิ่นว่าครับคันนี้นะที่ไปส่งเชียงรายครับผมนี่เชียงรายเพราะว่าอาจารย์เพิ่นกำลังได้ประกอบครับผมก็บ่ทันได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกกำลังประกอบน่าสิใช้เวลาอีกบ่กี่เดือนครับผมก็สิได้ส่งลูกค้าเพิ่นเพราะว่าลูกค้าเพิ่นอยู่เชียงรายครับผมโอ้ไปพี่น้องเอ้ยตัวนี้คันนี้แน่นอนแฮงว่ะตัวนี้ ที หก โอ้ยเครื่องยางแจ่มเลยว่ะครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดยางดีเลยคันนี้จะไปเชียงรายครับผมถ้าเจ้าของรถเพิ่นได้เบิ่งแล้วหรือว่าเพิ่นได้ติดตามชมอ่าช่องบ่าวเมืองศรีแล้วเพิ่นก็สิได้ฮู้ได้เห็นแล้วครับว่าเอ่อรถเพิ่นคืบหน้าไปฮอดไสแล้วว่าซั่นก็อยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ส่ำนี้ก็ถือว่าอู้
อยู่อยู่ในระหว่างการโอ้ยงามครับเป็นเดี๋ยวเป็น
เป็น
หกพันหกที่หกเนาะ
แมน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 รุ่นนี้เป็น
นี่นี่มามึงนี่
หกพันหก ที หก
นี่นี่ที่หกบอกคนเลยนี่
แมนแมนแมน
นี่ตัวหนังสือบอกความ
หกพันหกที่หกนี่เบาบางทีก็มั่งตรงให้เพื่อเจ้าของคนอยากเห็นนะนะหกพันหกที่หกเด้อนี่ที่หก
ครับผม โอ้กำลังประกอบครับผม
งามครับงามงาม
ก็ถือว่าได้ดีพอสมควรเนาะ
งามงามมามึงทั้งผงทั้งไข่เพิ่นมึงทั้งนี่หน้าก็งามดากก็งามไข่ก็งามนี่
ระบบ ระบบสีนี่เฮาเลือกได้เด้อครับเด้อสั่งอาจารย์เพิ่นได้ว่าเฮา
แสดงว่านี่เพิ่นสั่งสีสีฝาเพิ่นเลย
ครับผมแล้วแล้วแต่ลูกค้าว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่า
แม่น
แล้วแต่มัก
โอ้รถเพิ่นงามเด้รถเพิ่นงาม
อือใส่เต็มเหยียดเลยครับ
ใส่ใส่คุ้มค่าของเลย
โอ้ยหัวหน้าสร้างไปแล้วเนาะหัวหน้าสร้างนี่เพิ่นตื่นนอนบ่ข้าไปหาปลาบ่เนาะหัวหน้าสร้าง
บอกไปสิ
<laughs> อือไปเจได้เนาะสร้างใหญ่เพิ่นนี่
พ่นสีหนาดีเนาะ
โอ้ผมว่าได้ได้การอยู่เด้เนาะกับในราคาที่ว่า
ราคาก็บ่ได้
เนาะ
บ่ได้สูง
ก็บ่สูงแฮงก็บ่ต่ำแฮงก็ถือว่าโอเคเนาะ
ใช่ได้
ถ้าไปเบิ่งอยู่หม้องอื่นนี่ก็มันเฮ็ดแต่สีใหม่ซื่อๆผมว่าเนาะ
แม่น
นี่อาจารย์เพิ่นเฮ็ดนี่ถือว่า
สายพันข้อนี่กันบ่พอใจมันเป็นร่องรอยก็บ่แพงร้อยกว่าบาท
โอ้ยเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ของราคาแม่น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 
ร้อยกว่าบาท เปลี่ยนแล้ว
ใส่ง่ายๆเลย
โอ้ยก็ใส่ยังไงก็สอดเขาตั้งพัดลมอย่าไปถอดพัดลมไหนก็สอดเขาตั้งพัดลม กด
นี่
เด้อ
ฮะ
กดกดได้นี่หน่อยนึง
เออ
ก็สิใส่เปลี่ยนสายพานเลย
วัดหน่อยนึง
แม่น
กระตูดเข้าตูดเข้า
เอ่อกด เอ่อตูดเข้าตูดออก
มันก็สิย้อนลงบัดนี้
ก็สิย้อนลง
เฮาก็ดึงออกเลย
คนละคนก็มาหมั่งพัดลมผีมาหมั่งโอ้ย้บ่แม่นนี่
โอ ยเหี้ยแล้ว งานสั่ง
เออ
<laughs> นั่นใส่กุญกุญแจเบอร์เบอร์สิบว่าอย่างนั้น
เออก่อน แม่น
อือวิ
อยากให้รถมันแห้งขึ้นกว่าเก่ากันเนี่ยขึ้นอยู่กับการตึงกำลังของตัวนี้แหละ ถ้าตึงปึ๊บมันตึงข้อหมูโอ้ระบบตึงข้อหมูข้อเครื่องเร็วมันกับปั่นเร็ว
อันนี้ถึงสั่นข้อดี
ถือว่าสุดยอดเนาะ
เออตัวนี้พอดี ตึงแห้งเกินได้ก็
แต่ว่า
ปืนแตก
คันนี้ไป อำนาจได้เนาะอาจารย์ระวังหั่น
แม่น บ่บ่ขั้นผุนไปอำนาจ
เอ่อ คันนี้ไปอำนาจครับผม
ไปอำนาจนี่น่าจะเป็นหกพันสิบ
โอ้
มันมีมีแพ็คว่าวนำ
เอ่อ โอ้คันนี้เป็นเสื้อลายตัวนี้
เออหกพันสิบเสื้อลาย
แม่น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  สังสังเกตเบิ่งกองมาเลยครับผมนี่
เนี่ย
สังเกตได้ง่ายๆครับผมนี่ ตัวนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์ครับผมนี่ อ่าลูกค้าเพิ่นอยู่จังหวัดอำนาจครับผมนี่
ขาให้แล้วงามเนาะ
โอ้จังหวัดอำนาจกับบ้านผมดีครับ
เป็นบ้านเลย
นาซีอำเภอเสนางบ่เห็นอาจารย์เพิ่นลงเนาะคันนี้เนาะ
บูทผมมันกินอยู่ข้างนึงกัน มันเบิดนั่นล่ะ ถอดตัวนี้ออกมา
เอ้ย เฮ็ดได้เจียวได้งามแฮงว่ะ
แม่น ว่าอยู่ไหนแต่คอนโทรลตัวนี้แหน่แน่นอน
เออเจ้าคือบ่ถามอาจารย์เพิ่นเพิ่นสั่ง สั่งไปนี่บ่ได้บ่คืออยู่มันสูงดีเนาะ
แม่น ของเพิ่นอยู่จังสีเนาะของผมล่ะไข่หำเลยปองแหม่งปองแปง
เออไปกดไปสิ
ขันมือขันมือเปื้อนน้ำมันแล้วมือก็สิไปลุยแต้มไข่หำแตกให้แล้ว
โอ้
โอ้เพิ่นเพิ่นพ่นแบบใส่สีร่องสองชั้น
แม่น ต้องใส่สีร่องก่อนแล้วก็จังใส่สียิ่งลง
นี่ถ้าเฮ็ด อ่าเฮ็ดแบบ บิวใหม่เบิดคือจั่งซี้นี่สิอัพราคาอยู่ประมาณ สี่สิบขึ้นเด้อครับเด้อนี่
แม่น
มีสี่แสน สี่แสนสอง สี่แสนห้าแล้วแต่อุปกรณ์ครับผมอย่างขนาดอาจารย์เพิ่นอัดให้เต็มที่เลยนะเพิ่ม เพิ่มสองอย่าง สี่สิบห้าครับผมได้เลย มึงที่ล่ะประเภทยางเยิงสิก็กองเอเล่อยู่ครับผม มีเบิดครับผมมึงที่ล่ะ
มื้อนี้เพิ่นอาจจะหยุดงานเนาะเพิ่นมีงานเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับผม
มื้อนี้เป็นงานประปาโรงเรียนของอาจารย์สุรชาติปานขี้เหล็กเนาะครับเนาะ
ครับผม ก็ได้มาซอยบุญซอยงานอาจารย์เพิ่นล่ะ
แม่นแม่นแม่น
นี่โรงเรียนเพิ่นก็ติดกำแพงกันเลยทีนี้
แม่น
กับกับเพื่อนเพิ่นนี่ โอ้ได้การครับผม อ้าวผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อหรือว่ากำลังมองหารถไว้ใส่ครับผม รถไถฟอร์ดหรือว่า สิเป็นรถค่ายอาจารย์สุรชาติครับผม
โอ้ตัวนี้มัน แงนเบิดนี่ ตัวไหนมันใส่ไปแล้วก็ทิ้งเลยถือมาให้ใหม่เบิดแบบ เครื่องบอลเออบอลจะโอเครื่องไอ เครื่องจะโอแล้วก็ว่านใส่ไปแล้วเปลี่ยนใหม่เบิด
ใส่ใส่ของแท้เด้
เนี่ย
บ่มี หยอกแมว
บ่มีหยองแมว น้ำมันให้เราเลี้ยงสื่อเป็นถังเป็นถังให้รถแล้วล่ะ
เมืองนี่ถังกองอยู่นี่
เนี่ยน้ำมันเก่าเราก็เทลงนี่เบิด
มี รถภายในอูอาจารย์เพิ่นนะครับเด้อนี่มีมีหลายครับผมมีเต็มเลย
นี่มาเมืองท่านอีกแต่งานเนี่ย
มีหลายมีหลาย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม